เตือน 10 เมนูอันตรายที่ไม่ควรให้กระต่ายกินเด็ดขาด สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับมะเหมี่ยวในช่องมะเหมี่ยวมีนะคะ วันนี้จะมาเตือน 10 เมนูอันตรายที่ไม่ควรให้กระต่ายกินเด็ดขาด คนที่เลี้ยงกระต่ายมือใหม่ ดูให้จบนะ มีอะไรบ้างไปดูกัน แบ่งเป็น 2 แบบด้วยกันนะคะ ก็คืออาหารที่ไม่เป็นพิษ สามารถให้น้องกินได้บ้าง แต่ว่าต้องจำกัดปริมาณ และ 2 อาหารที่เป็นพิษคือไม่ควรให้น้องกินเด็ดขาด เพราะว่าอันตรายร้ายแรงกับกระต่ายมากๆ เริ่มกันที่ 1 นะคะ ก็คือผักกาดขาว และก็แตงกวานะคะ อันนี้ผัก 2 ชนิดนี้มีน้ำเยอะนะคะ ไฟเบอร์ต่ำ คือไม่เป็นพิษก็จริง แต่ว่าควรหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ควรให้น้องกินในปริมาณมากๆ อาจจะจำกัดปริมาณนะคะ แล้วก็ไม่ควรให้เด็ดขาดในกระต่ายเด็กนะคะ เพราะว่าจะทำให้น้องท้องเสียได้ง่าย 2 นะคะ ก็คือผักบุ้ง บางคนอาจจะยังเข้าใจว่าผักบุ้งสามารถให้กระต่ายกินได้นะคะ ผักบุ้งจีนสามารถให้กระต่ายกินได้บ้างนะคะ ก็คือจำกัดปริมาณไม่ควรให้เยอะ เพราะว่าในผักบุ้งเนี่ยมียางนะคะ แต่ว่าผักบุ้งที่ไม่ควรให้เลยคือผักบุ้งไทยค่ะ ที่เป็นผักบุ้ง ลำต้นใหญ่ๆอะค่ะ ไม่ควรให้เพราะว่ายางเยอะมาก ย่อยยาก แล้วก็จะทำให้กระต่ายเนี่ยเป็นท้องอืดได้ง่ายนะคะ อันนี้คือหลีกเลี่ยงนะคะ ผักบุ้งไทยไม่ควรให้เด็ดขาด ทีนี้จะไปที่เมนูอาหารที่ไม่ควรให้กระต่ายเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามีสารพิษที่เป็นอันตราย ก็คืออะโวคาโดนะคะ อะโวคาโดเนี่ยมีสารพิษที่เป็นอันตรายกับกระต่ายอย่างร้ายแรงนะคะ ก็คือไม่ควรให้น้องเด็ดขาดค่ะ แล้วก็ไปที่ ข้อที่ 4 นะคะ ก็คือ หัวหอม หอมแดง หอมใหญ่นะคะ กระเทียม พวกต้นหอมพวกเนี้ย ก็คือเหมือนอะโวคาโดค่ะ มีสารที่เป็นพิษกับกระต่ายอย่างร้ายแรงนะคะ ก็คือไม่ควรให้เลย 5 นะคะ ก็คือกะหล่ำทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปีกะหล่ำดอกนะคะ ปรุงสุกหรือดิบก็ไม่ควรให้กระต่ายกินเด็ดขาด เพราะว่ากะหล่ำเนี่ยจะทำให้กระต่ายท้องอืดได้ง่ายมากๆเลยค่ะ 6 นะคะ ก็คือตระกูลถั่ว ไม่ว่าจะเป็นถั่วเขียว ถั่วแดง ถั่วเหลืองนะคะ ถั่วอัลมอนด์ วอลนัท หรือว่ารวมไปถึงถั่วฝักยาวนะคะ ก็ไม่ควรให้น้องกินเด็ดขาด กระต่ายบางตัวเนี่ยอาจจะชื่นชอบนะคะ ในรสชาติของถั่ว แต่ว่าถั่วเนี่ยไม่ใช่อาหารที่ดีของกระต่ายเลย ถั่วมีไขมันสูงนะคะ ในขณะที่กระต่ายเนี่ยต้องการไขมันต่ำ เพราะฉะนั้นควรหลีกเลี่ยงอาหารประเภทถั่วนะคะ ไม่ควรให้น้องกินเด็ดขาด 7 นะคะ ก็จะเป็นเมล็ดของผลไม้บางชนิดนะคะ ได้แก่ เมล็ดแอปเปิลนะคะ เมล็ดลูกพลัม ลูกพีช เมล็ดองุ่นนะคะ เมล็ดพวกนี้จะเป็นพิษกับกระต่ายนะคะ คือมันจะมีสารไซยาไนด์เนี่ยสำหรับกระต่ายที่แบบเป็นพิษกับกระต่ายอย่างร้ายแรงเลยค่ะ อันนี้คือไม่ควรให้นะคะ แต่ถ้าถามว่ากระต่ายสามารถกินแอปเปิลได้ไหม กินได้ค่ะ แต่ว่าให้เอาแกนแล้วก็เอาเม็ดออกนะคะ อันนี้ก็จะสามารถให้น้องกินได้ ข้อที่8นะคะก็คืออาหารของคนทุกชนิดโดยเฉพาะข้าวสุกข้าวเหนียวเนี่ยไม่ควรให้น้องกินเด็ดขาดนะคะนอกจากนี้ก็จะมีพวกอาหารแปรรูปนะคะที่มีน้ำตาลแล้วก็คาร์โบไฮเดรตสูงเช่นคุกกี้ ขนมปังนะคะหรือว่าเค้กอันนี้คือน้ำตาลสูงน้องไม่สามารถย่อยได้นะไม่ควรให้เด็ดขาดข้อ9แล้วนะคะ ช็อกโกแลตกาแฟนะคะกลิ่นหอมๆเนี่ยยิ่งมีโกโก้สูงนะคะยิ่งมีปริมาณโกโก้เข้มข้นเนี่ยยิ่งอันตรายกับกระต่ายมากๆเลยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะข้อ10แล้วก็คืออาหารแมวหรือว่าอาหารสุนัขนะคะ อาหารแมวหรืออาหารสุนัขเนี่ยเนื่องจากอาหารเหล่านี้มีแคลอรี่สูงซึ่งทำให้กระต่ายอ้วนยังมีโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะคะมีกรดอะมิโนวิตามินและแร่ธาตุที่ไม่จำเป็นสำหรับกระต่ายเลยจึงไม่ควรให้กระต่ายกินเด็ดขาดค่ะ แล้วถ้าเราเผลอให้กระต่ายกินของพวกนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะคะขั้นตอนแรกคือให้สังเกตอาการเบื้องต้นว่าน้องมีอาการท้องอืดท้องเสียหายใจแรงกระสับกระส่ายกินน้ำเยอะหรือว่าซึมผิดปกติไหมถ้ามีอาการเหล่านี้ก็รีบนำส่งสัตวแพทย์ให้เร็วที่สุดเลยค่ะก็จบไปแล้วนะคะถ้าสมมติว่าใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็กดซับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครมีคอมเมนต์ที่มีความสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยเดี๋ยวมะเหมี่ยวจะไปไล่ตอบนะคะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ถ้ารู้แล้วว่าอันไหนที่น้องกินไม่ได้ก็อย่าให้น้องกินนะคะหลีกเลี่ยงได้คือดีที่สุดค่ะเพื่อรักษาชีวิตของน้องไว้นะคะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย